ครับข้อต่อมานะครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วัตถุ A และ B มีมวลเท่ากัน ตกจากที่สูง ศูนย์จุดห้า และ หนึ่ง เมตรตามลำดับ ในขณะที่เหรียญตกเกือบถึงพื้นข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ก็มาดูข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าวัตถุ B มีความเร่งมากกว่าวัตถุ A นะครับ ข้อสองก็คือวัตถุ B มีความเร่งน้อยกว่านะครับ ข้อสาม วัตถุ A มีความเร่งเท่ากับ A นะครับ ข้อสามนะครับ วัตถุ B มีความเร่งเท่ากับวัตถุ A นะครับ ซึ่งข้อที่กล่าวไม่ถูกนะครับ มีอยู่สองข้อนะครับ ก็คือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะครับ ตรงนี้ก็คือกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ ส่วนข้อสามนะครับ มีความเร่งเท่ากันนะครับ อันนี้กล่าวถูกแล้วนะครับ ซึ่งมันจะมีความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงเท่ากันก็คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีเสมอนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่สี่นะครับ ก็คือมีข้อที่ไม่ถูกมากกว่าหนึ่งข้อนะครับ